สวัสดีครับมื้อนี้มารีวิวพิณไม้ประดู่นะครับ พิณไฟฟ้า ไม้ประดู่นะครับเด้อลายสวยงามนะครับผม ประดู่แดงนะครับผม ตัวนี้ตัดคอยได้นะครับเล่นได้2เสียงนะครับผม สวยงามนะครับ15เฟสมาตรฐานนะครับผมแบบต่อคอนะครับผม รับประกันคุณภาพนะครับผม มีหัวพญานาคให้พร้อมนะครับผม ตัวนี้อยู่ราคาประมาณ 6,500 นะครับผม 6,500 บาทนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับจัดส่งให้ฟรี พร้อมของแถมนะครับสายแจ็คสายสะพายครบชุดนะครับผมสมุดโน้ตให้พร้อมนะครับผม นี่ครับเบิ่งใกล้ๆสวยงามนะครับ อ่ะวันนี้มาฟังเสียงครับวันนี้ มาฟังเสียงนะครับผม อ่ะฟังเสียงแบบบ่ตัดคอยนะครับเด้อบ่ตัดคอยนะครับผม แบบบ่ตัดคอยนะครับ นี่คือเสียงบ่ตัดคอยนะครับได้เสียงเต็มนะครับวันนี้ตัดคอยนะครับผมตัดคอยนะครับผม เสียงก็ที่ใสขึ้นนะครับผม ครับผมเสียงก็สิประมาณนี้นะครับผม เล่นได้2เสียงนะครับเด้อตัดคอยได้นะครับผมอะไรสีเงินนะครับผมผู้ใดสนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับผม พิณไฟฟ้าไม้ประดู่ 6,500 บาทนะครับผมสวัสดีครับ